สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube สาวภูพานพารวยเนาะค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็มีแนวทางของเลขล็อกกองสลากชุดสองตัวเนาะค่ะ แล้วก็เป็นใบสีฟ้าชุดสองตัวสามตัวนะคะ แล้วก็มีแนวทางของแอดเอื้อยหลาเนาะค่ะ แนวทางควายนำโชคแล้วก็แนวทางของพี่จุกเนาะค่ะพี่น้องคะเขาสามตัวในงวดที่ผ่านมานะคะ เอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางที่สาวพานเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะกะสาวพานอัดคลิปนะคะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะกะต้องขออภัยนะคะบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ โทรศัพท์มีปัญหานิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะกะเลยบ่ได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งแนวทางในเสาร์วันจันทร์กันเนาะค่ะสาวพานจะลงให้ในเสาร์วันจันทร์นะคะ กะก่อนอื่นนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพานในเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางที่พี่น้อง เอฟ ซี ตามอยู่เนาะค่ะ แล้วก็แนวทางที่พี่น้องขอมานะคะก็คือล่างเม็ดเดียวเนาะค่ะเดี๋ยวสาวพานจะตามให้เนาะค่ะงวดนี้นะคะถ้าเพิ่นปล่อยแนวทางออกมาแล้วเดี๋ยวสาวพานจะฝ่าวเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยเนาะค่ะเอาพี่น้องคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะเอาเฮาไปเบิงแนวทางแรกกันเลยนะคะ ควายนำโชคเนาะค่ะพี่น้องคะสูตรใหม่นะคะ งวดวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะชุดบนล่างนะคะเป็นสองตัวเนาะค่ะเพิ่นให้มาก็มี สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดเนาะค่ะถ้าท่านใดนะคะมักชอบในตัวเลขเนาะค่ะกับแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเอาไว้ไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังซื้อเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าบ่มักบ่ชอบ เฮาก็ผ่านได้เลยนะคะนี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะค่ะเบิ่งเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ชอบเฮาก็ผ่านนะคะพี่น้องคะ สำหรับ เอฟ ซี ของควายนำโชคเนาะค่ะ กะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะก็มีสี่คู่เนาะค่ะไปกับบนล่างก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมา บ่เข้านะคะสาวพันธุ์ ที่เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแม่นบ่ค่ะท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ควายนำโชคกะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางที่งวดที่ผ่านมานะคะ ที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอเลขบารมีหลวงพ่อมาเนาะค่ะ สาวพานยังบ่ทันได้มาบ่เห็นเลยค่ะ งวดนั้นก็ต้องขออภัยนะคะ เอาพี่น้องคะ เฮาไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยนะคะ เป็นเลขล็อกกองฉลากเนาะค่ะ ที่เป็นใบสีฟ้าแบบนี้นะคะ งวดวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะ เลขท้ายสองตัวล่างเพิ่นให้มาก็คือ สามแปด เลขท้ายสามตัวบนเพิ่นให้มางวดนี้คือ หกศูนย์สี่เนาะค่ะ เป็นอย่างสาวพานจึงเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นแนวทางที่บ่หลายตัวเนาะค่ะ ให้มาสองตัวล่างหางเดียว สามตัวบนหางเดียวเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ทุนหน่อยงบหน่อยเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ในงวดวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี กะเบิ่งเก็บข้อมูลไปก่อนเนาะค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ ตามแนวทางของสำนักใดอยู่ เจ้าใดอยู่กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอบอกสาวพานได้เด้อค่ะ ถ้าสาวพานเจอเนาะค่ะ จะเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ เอาเข้าไปเบิ่งเลขลับเฉพาะกองฉลากใบแบบนี้นะคะ เป็นชุดสองตัวบนล่างเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยาที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่างวดวันที่สิบหกสิงหาเข้าที่ล่างหกเจ็ดนะคะ งวดนี้สาวพันธุ์ได้ข้อมูลมาแล้วเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งกันนะคะ เพิ่นให้มาสองตัวก็มีหนึ่งห้า หนึ่งหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกแปด หกเก้าเนาะค่ะ เป็นเลขสองตัวบนล่างนะคะ ท่านใดที่ตามอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ บันทึกหน้าจอไว้นะคะ พี่น้องคะ นี่ก็เป็นเลขลับเฉพาะกองฉลากในงวดวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ เอาพี่น้องคะ เฮาไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะ แนวทางของแอดเอื้อยหล่านะคะ ในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ วันที่หนึ่งกันยานะคะ เพิ่นอันนี้เป็นใบชุดเต็มเนาะค่ะ เพิ่นให้มากกับแปดศูนย์เจ็ดนะคะ พี่น้องคะ ตัดเลนก็มีศูนย์เจ็ดล่างก็ให้แปดหนึ่งมาเนาะค่ะ กับผลปรากฏว่าถ้าเฮาซื้อเลขสามตัวนะคะ ถ้าไปตัดเลนก็อาจจะถูกที่แปดเจ็ดเนาะค่ะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะ แนวทางของเอื้อยหล่าเนาะค่ะ แอดเอื้อยหล่านะคะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ สำหรับงวดวันที่สิบหกกันยานะคะ สาวพานได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ เพิ่นทยอยปล่อยกันออกมาแล้วนะคะ งวดนี้เพิ่นให้บนวิ่งเจ็ดนะคะ พี่น้องคะ จับคู่มาให้มีแปดเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง ล่างก็มีศูนย์เจ็ด ศูนย์แป ดศูนย์สี่เนาะค่ะ วิ่งศูนย์สำหรับบนเพิ่นเน้นเจ็ดสองเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ บันทึกหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวพอเพิ่นปล่อยแนวทางชุดตัดออกมาเดี๋ยวสาวพานจะเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอชุดนี้ไว้ก่อนนะคะ เอาพี่น้องคะมาเบิ่งแนวทางของพี่จุกเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยาที่ผ่านมาสาวภูพานบ่ได้เอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะคะ ที่เป็นชุดสามตัวแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็มีสองตัวนะคะ งวดที่ผ่านมาให้เขาที่สี่แปดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะ รัฐบาลไทยออกสี่เจ็ดแปดเนาะค่ะ ถ้าตัดเลนกับถ้าซื้อเนาะค่ะกับเขาโตดนะคะ พี่น้องค่ะ เอาพี่น้องค่ะมาเบิ่งเลขวันที่งวดวันที่สิบหกกันเลยเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ แนวทางของพี่จุกเพิ่นให้วิ่งหนึ่งนะคะ วิ่งรูดหนึ่งเนาะค่ะ สามตัวเพิ่นจับมาก็มีหนึ่งสามห้า หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าสามเนาะค่ะ หลักร้อยเพิ่นเน้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนเลขสองตัวเพิ่นให้มาก็คือหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้ไปเปรียบเทียบกับแนวทางของสำนักอื่นเนาะค่ะ เอาไว้ไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ เก็บข้อมูลกันไปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสี่แปดเจ็ดนะคะ งวดนี้จะเดินดีอีกบ่พี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะกลับมาถึงท้ายคลิปนี้สาวพานก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ